อยู่กับเพชรสมหมายครับตอนเช้าๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกทีแล้วกัน
ผมเพชรสมหมาย ส.สมหมายครับ
ก็ก่อนชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเรื่องที่อยากจะบอกก็คือเพชรสมหมายต่อ 11-8 ครับถามหน้าแดงมาเมื่อกี้แล้วก็พอผมไปเล่าเรื่องนี้ให้เพชรสมหมายฟังเพชรสมหมายบอกว่าเฮ้ยทำไมเรทมันแพงจังอะไรประมาณนี้นะครับเพชรสมหมายก็เสียงอ่อยๆอ่ะเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะครับเพชรสมหมายวันนี้เจอกับ
โอ้เรตแพงจังพี่
เจอกับจอมโหดครับ
จอมโหดนะครับศึกเพชรสุโขทัย
ครับศึกเพชรสุโขทัย
แชมป์ช่อง3เจอแชมป์ช่อง7เขาว่ากันอย่างนี้
ครับ
แชมป์ช่อง3นี่เราได้รุ่นไหน
เราได้115
115ก็รุ่นนี้แหละ
ครับ
นะครับโหจริงๆเลย จอมโหดเราคงรู้จักดีอยู่แล้วแหละเขามวยดัง
ดี ครับดังครับ
นะฮะ เราก็ดังนะ <laughs> นะครับแต่เขาดังก่อนเฉยๆวันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นหน้าตาเนื้อตัวพี่เขาแล้ว
ครับ ก็ ลอยๆนิดนึง
ลอยๆนี่คือเราลอย
เราลอย
<laughs> นะครับเดินสวนกันด้วยก็ เอาจริงแบบมันมีออร่าหรือมีอะไรสักอย่างไหมหรือมีความกลัวมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับทักทายปกติครับ
ทักทายกันปกติเลย
ครับ
ด้วยเรื่องการชกนี่ไม่เคยชกกันมาก่อน
ไม่เคยชก
ไม่เคยเลย นะครับแล้วเอาจริงวางเกมวางแผนยังไง
ก็ต่อยตามเกมบนฝีมือบนเวทีนี่แหละครับ
ไฟล่าสุด
ไฟต์ล่าสุดผมแพ้ที่
นั่นแหละ
โคราชนะครับ
ที่โคราช
ครับ
นะครับวันนั้นเราแพ้ใคร
โชคพันล้านครับ
ชกพลาดมันเป็นยังไงมันมีประสบการณ์หรือมีความผิดพลาดตรงไหน
พลาดโดนศอกยก3
โดนนับ
โดนน้ำ
เฮ้ยจอมโหดก็มวยมีอาวุธแบบนี้เหมือนกันนะ คือเขาบอกว่าถ้าเราแบบโดนหมัดไม่ได้เนี่ยมันยังไงช่วงนี้เราจะว่ายังไงดี
ของมันโดนได้
ของมันโดนกันได้
ใครโดนใครก็ร่วงนะครับ
ผมมาโดนดูดิ นะครับแล้วน้ำหนักวันนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> น้ำหนักเกิน 0.5 ครับ
เกิน 0.5 แสดงว่าน้ำหนักนี้เราก็โอเคแล้วดิ
โอเคครับ
ถ้าเทียบกับเมื่อตอนมาหลังโควิดใหม่ๆเนาะ
ตอนนั้นลดไม่ได้เลยครับ
โอ้ย ลดไม่ได้เลยตอนนี้คงที่แล้ว
ที่อยู่ตัวเลยครับ
นะครับน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
56 57
56 57เนาะโอเค ฝากแฟนๆติดตามหน่อยแล้วกันจะบอกว่าถ้าให้พูดถึงพี่จอมโหดคงไม่มีอะไรอ่ะ
ครับผม ก็ฝาก FC เพชรสมัยนะครับ ติดตามเชียร์เย็นนี้นะครับผมเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ เพชรสมหมายนะครับเรียบร้อยละทำน้ำหนักสบายๆครับ